ก็ผมเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ประเภทกวดวิชาครับ สร้างบารมีมาตั้งแต่สมัยสร้างโบสถ์ โดยมีแม่บ้านเป็นผู้ชักชวน และได้เปิดบ้านเป็นศูนย์กัลยาณมิตร กราบขออนุญาตพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล่าถึงคุณพ่อและครอบครัวของลูกนะครับ คุณพ่อของลูกเป็นชาวจีน มาอยู่เมืองไทยตั้งแต่อายุประมาณ21ปี แต่ทำงานอยู่กับพี่ชายซึ่งประกอบอาชีพช่างทอง ต่อมาคุณพ่อคิดว่าจะต้องเป็นเจ้าของกิจการให้ได้ จนกระทั่งคุณพ่อประสบความสำเร็จและมีความมั่นคงในอาชีพ งานเข้ามามากจนทำไม่ทัน คุณพ่อเป็นคนใจบุญชอบทำสาธารณประโยชน์อยู่เสมอ เช่นก่อตั้งโรงเจ ชอบสงเคราะห์ญาติ แต่คุณพ่อยังไม่ค่อยเข้าใจในการทำบุญในพระพุทธศาสนา ทุกครั้งที่ครอบครัวมีการทำบุญ จะใช้ชื่อคุณพ่อเป็นประธานตลอดเลยครับ คุณพ่อเป็นคนไม่ชอบดื่มสุราแต่ก็มีบ้างนานๆครั้ง เช่นญาติพี่น้องมาอวยพรหรือชักชวนให้ดื่ม คุณพ่อมีภรรยา2 คน คือคุณแม่ใหญ่และคุณแม่เล็ก คุณแม่เล็กวงเล็บคือคุณแม่ของลูกเอง คุณพ่อแต่งงานคุณแม่ใหญ่มีบุตรด้วยกัน8 คนครับ ตั้งแต่คุณพ่ออยู่กินกับแม่ใหญ่คุณพ่อก็เจ็บป่วยบ่อยๆประกอบกับกิจการตอนนั้นกำลังเจริญ แต่ป่วย จึงให้แม่ใหญ่ไปตามน้องสาวของแม่ใหญ่มาให้ช่วย แต่ต่อมาคุณพ่อคงจะได้ดูโหงวเฮ้งของน้องสาวของคุณแม่ใหญ่ จึงได้จีบน้องสาวของคุณแม่ใหญ่เป็นภรรยาอีกคนซึ่งก็คือคุณแม่เล็ก
อ๋อ ครับ
มีบุตรด้วยกันอีก6 คน
โอ้โห
แรกๆแม่ใหญ่ก็ไม่พอใจ แต่มีคนคอยไกล่เกลี่ยให้แม่ใหญ่สบายใจ ว่าเราก็เป็นพี่เป็นน้องกันเรือล่มในคลอง ทองจะไปไหนเนี่ย จนยอมให้คุณพ่อและแม่เล็กอยู่กินด้วยกัน ใครเนี่ยเป็นคนไกล่เกลี่ยเนี่ยสำคัญตรงนี้เนี่ย และก็เป็นเรื่องแปลกเมื่อคุณพ่ออยู่กินกับแม่เล็ก คุณพ่อก็ไม่เคยเจ็บป่วยอีกเลย
อ๋อ
แต่ว่าอันนี้เป็นความสามารถส่วนตัว ใครจะไปเอาเหตุอันนี้นะบอกว่าป่วยมากก็เลย ต้องแก้เคล็ดด้วยวิธีการอย่างนี้ แต่เดี๋ยวเราจะรู้ว่าเพราะอะไร
ครับ
หมอดูเคยทำนายว่าเมื่ออายุ80 ปีคุณพ่อจะต้องป่วยหนักคุณพ่อก็กังวลมาก แล้วพอถึงเวลาก็เป็นจริงๆคือคุณพ่อต้องผ่าตัดเนื้องอกในกระเพาะอาหาร นอกจากนี้คุณพ่อยังมีอาการมือสั่นตลอดเวลา แต่ถ้าเกร็งมือจึงจะหยุดสั่น ทางการแพทย์เรียกว่าโรคพาร์กินสัน ตั้งแต่คุณพ่ออายุ80 ปีคุณพ่อต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อยๆมีครั้งหนึ่งคุณพ่อต้องเข้าโรงพยาบาลเพื่อรักษาตัว โดยต้องใส่ท่อออกซิเจนท่อปัสสาวะอุดตัน ต้องต่อท่อจากกระเพาะปัสสาวะเพื่อขับถ่าย รักษาตัวเกือบ1 เดือนจึงกลับบ้านได้ จนกระทั่งวันที่9 มิถุนายน 46 คุณพ่อมีอาการตัวร้อนความดันลดลงอย่างรวดเร็ว ต้องเข้าห้อง ICU และเสียชีวิตในวันต่อมารวมอายุได้85 ปี ปัจจุบันแม่ใหญ่และแม่เล็กยังมีชีวิตอยู่ แต่แม่ใหญ่ไม่ค่อยแข็งแรงเป็นโรคหัวใจเป็นมาเกือบ10 ปี ต้องใส่กล่องกระตุ้นหัวใจซึ่งจะต้องเปลี่ยนทุกๆ7 ปี
โอ้
และต้องฉีดยากระตุ้นหัวใจเกือบทุกวัน
โอ้
ต่อไปนี้เป็นเรื่องของลูกแม่ใหญ่อีก4 คนครับ ลูกคนที่2ซึ่งเป็นลูกสาวที่เกิดจากแม่ใหญ่ ลูกคนที่2นะ เป็นลูกสาวที่เกิดจากแม่ใหญ่ พี่คนนี้ชอบทำบุญกับวัดทั่วๆไปเช่น ทอดกฐินทอดผ้าป่าป่วยเป็นโรคไต แพทย์นัดไปฟอกไตในวันอังคาร แต่ตัวเองติดธุระจึงขอผลัดไปก่อนพอเช้าวันพุธขณะกำลังเปิดร้าน มีอาการช็อกแล้วก็ได้ร้องว่าหลวงพ่อภาวนาช่วยด้วย แล้วก็หลับไป20 วันแล้วก็เสียชีวิตด้วยโรคไต ลูกคนที่3เป็นลูกสาวที่เกิดจากแม่ใหญ่ ชอบทำบุญกับวัดทั่วๆไปอยู่เสมอ ก่อนวันจะเสียชีวิตได้นิมนต์พระ100 รูป เพื่อจะถวายผ้าไตรอย่างดี100 ผืน ถวายเสร็จก็ได้จัดงานศพให้แม่ของสามี วันสุดท้ายของงานศพของแม่สามีตัวเองก็วูบแล้วก็เสียชีวิตด้วยเส้นเลือดในสมองแตก ลูกคนที่6ซึ่งเป็นลูกสาวที่เกิดจากแม่ใหญ่
ครับ
แม่ใหญ่ทั้งนั้นเลยเนี่ย
ครับ
มีครอบครัวแต่ต้องมีเหตุให้ทะเลาะกันบ่อยๆทำให้เกิดอาการเครียด จึงหาทางออกด้วยการกระโดดตึกฆ่าตัวตายเพื่อหนีความเครียด
โอ้
ลูกคนที่7ซึ่งเป็นลูกชายที่เกิดจากแม่ใหญ่
ครับ
ขณะอยู่ร้านขายทองก็มีผู้ร้ายได้เอาปืนมาปล้นและได้ขนทองไปจำนวนมาก ขณะผู้ร้ายเดินขึ้นรถจะขับหนีเขาตัดสินใจเอาปืนมายิงต่อสู้ปรากฏว่าตัวเองถูกยิง3 นัดเข้าที่ท้องที่แขนและที่คางทะลุสมอง และเสียชีวิตในเวลาต่อมาตายหมด
ครับ
หลายคนแล้วสิ2 3 6 7คำถามโอ้โห นี่เป็นรายแรกถามมา10 ข้อ
โอ้
ถามเยอะตอบน้อยถามน้อยตอบเยอะ คุณพ่อ ตายแล้วตอนนี้อยู่ไหนครับทำกรรมอะไรจะต้องผ่าตัดก้อนเนื้อในกระเพาะ ทำไมต้องเป็นท่อปัสสาวะอุดตันทำไมจึงเป็นโรคพาร์กินสัน บุญที่ลูกใส่ชื่อพ่อในการทำบุญทุกครั้งก็พ่อได้รับหรือเปล่าครับ คุณพ่อแม่ใหญ่แม่เล็กทำกรรมอะไรร่วมกันมาจึงต้องมาอยู่กินร่วมกันได้ครับ คุณพ่อมีเสน่ห์สิ คุณแม่ใหญ่ทำกรรมอะไรครับจึงต้องมาเป็นโรคหัวใจ ลูกคนที่สองคุณแม่ใหญ่ทำกรรมอะไรครับจึงต้องเป็นโรคไตและตาย ตายแล้วไปอยู่ที่ไหนครับ ลูกคนที่สามของแม่ใหญ่ทำกรรมอะไรครับจึงต้องเกิดอาการเส้นเลือดในสมองแตกและตาย ตายแล้วไปอยู่ที่ไหนครับ ลูกคนที่หกของแม่ใหญ่ทำกรรมอะไรครับจึงต้องมากระโดดตึกฆ่าตัวตายเพื่อหนีปัญหาเช่นนี้ ตายแล้วไปอยู่ไหนครับ ลูกคนที่เจ็ดของแม่ใหญ่ทำกรรมอะไรครับจึงต้องถูกยิงตาย ตายแล้วไปอยู่ไหนครับ คุณพ่อและลูก13คนจาก14คน
ครับ
คืออีกคนออกบวช ทำบุญอะไรร่วมกันมาจึงประกอบอาชีพขายทองกันทุกคนเลยครับ
อ๋อ
คือขายแต่ทองอย่างเดียว
ครับ
ปะโถ ก็ดีกว่าไปนั่งขายถ่าน น้องชายคนที่6ทำบุญอะไรมาจึงได้บวชเป็นพระลูกชายของคุณครูไม่ใหญ่มาได้17พรรษาแล้วครับ ชื่อพระมหาประสานวชิระชโย ขณะนี้ประจำอยู่ที่ศูนย์นิวเจอร์ซีย์ ข้อที่10ลูกๆควรทำบุญอะไรคุณพ่อและพี่ๆน้องๆที่ตายไปแล้วจึงจะได้รับบุญใหญ่ๆและเยอะๆครับ ข้อนี้ตอบได้สบายมาก
ครับ
เรามาฟังกัน
ครับ
อย่าลืมให้ถามข้อนี้มาทุกครั้ง
ครับ
Case study
ครับ
นี่ฝันนี่ฝันนะ
ครับ
หลับตาฝันไปเป็นตุเป็นตะ ตื่นกันมาก็มาเล่าให้ฟัง
ครับ
ไปเรื่อยเปื่อยกัน เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้ฟังสบายๆ คุณพ่อมีทั้งกรรมในอดีตและปัจจุบัน ที่ต้องผ่าตัดเนื้องอกในกระเพาะท่อปัสสาวะตันและเป็นโรคพาร์กินสัน กรรมในอดีตและกรรมในปัจจุบันผสมกัน กรรมในอดีตได้เกิดในสังคมชนชั้นกลาง ได้ฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งทำเองและสั่งให้เขาทำ กับกรรมปัจจุบันที่ทำงานหนักมาตั้งแต่หนุ่ม จึงทำให้บางครั้งไม่ได้ทานข้าวบ้าง ทานไม่เป็นเวลาบ้าง หรือบางทีก็อ่านปัสสาวะอุจจาระบ้างในเวลางานเยอะๆโดยไม่รู้ตัว จึงสั่งสมมานานทำให้เกิดอาการดังกล่าว ประกอบกับหมดอายุไขพอดี ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นอากาศเทวา มีวิมานเป็นทองและได้รับบุญทุกบุญที่ลูกอุทิศไปให้
ครับ
กายก็สว่างขึ้นมีสภาพดีขึ้นกว่าเดิม ในสายของวิทยาธร
ครับ
แต่วิทยาธรนั้นนี่ไม่ใช่เสกๆเป่าๆนะ
ครับ
เกี่ยวกับวิชาการอีกอย่างหนึ่ง วิทยาธรนี่มีหลายๆวิชาการ
ครับ
ที่ไปเกิดได้แค่นี้เพราะยังไม่ค่อยจะเข้าใจเรื่องบุญกุศลมากนัก แต่เป็นคนจิตใจดี ชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ทำบุญสังคมสงเคราะห์ คุณพ่อและแม่ใหญ่กับแม่เล็กที่มาอยู่ร่วมกันเป็นสามีภรรยากันในชาตินี้ก็เพราะ ท่านเคยอยู่ด้วยกันในลักษณะอย่างนี้มาหลายชาติ
อ๋อ
มาเจอกันอีก
อ๋อ
โคจรมาเจอก็มาอยู่ร่วมกันอีก
ครับ
ก็แค่นั้นเองแหละ คุณแม่ใหญ่ที่เป็นโรคหัวใจก็เพราะกรรมในอดีตท่านเคยเกิดในสังคมเกษตรกรรม แต่ใช้แรงงานสัตว์มากเกินไปจนมันเหนื่อยจ้า ลูกคนที่สองของแม่ใหญ่ที่เป็นโรคไตจนเสียชีวิตก็เพราะ กรรมในอดีตมีอาชีพปล่อยเงินกู้
อ๋อ
รับจำนำจำนองคิดดอกโหดแพงๆเอาเปรียบมากจนลูกหนี้ไม่อาจจะใช้เงินคืนได้ก็ยึดทรัพย์
ครับ
มีอยู่ครั้งหนึ่งเคยปล่อยเงินกู้จำนวนมากแก่ลูกหนี้ แต่เดินลูกหนี้เบี้ยวเงินไม่ยอมคืน ก็เลยโกรธจึงจ้างนักเลงไปเก็บ ทำให้ลูกหนี้คนนั้นสลบไปหลายวันแล้วก็ตาย คล้ายกับตัวเองในชาตินี้แหละจ้า ตายแล้วก็ไปเป็น เทพธิดาอยู่ชั้นจตุมหาราชิกา สายคนธรรพ์มีวิมานทอง อย่าลืมว่าเธอก็ทำบุญตามวัดวาอารามทั่วๆไป ลูกคนที่สามของแม่ใหญ่ เส้นเลือดในสมองแตกและตายก็เพราะกรรมในอดีตสามี ไปมีภรรยาน้อย ก็เลยจ้างคนไปทำร้ายจนภรรยาน้อยตาย กรรมนี้ก็เลยมาทำให้ เป็นวิบากกรรมเส้นเลือดในสมองแตกและตายจ้า
ครับ
ตายแล้วก็ไปเกิดเป็นเทพธิดาในชั้นดาวดึงส์เฟสสามีวิมานทองเพราะก่อนตายเธอทำบุญมาตลอดแล้วก่อนตาย ถวายไตรจีวรพระ100 รูปจำได้ไหมจ๊ะ
ได้
ลูกคนที่6ของแม่ใหญ่กระโดดตึกตาย ก็เพราะกรรมในอดีตและปัจจุบัน กรรมปัจจุบันที่เครียด เรื่องครอบครัวขาดกัลยาณมิตร ที่จะแนะนำให้จิตใจสดใส จนเกิดปัญญาเพื่อจะแก้ปัญหาคือขาดกัลยาณมิตรมีปัญหาครอบครัว ปัญหาครอบครัวก็เกิดจากกรรมในอดีต คือเคยเกิดเป็นผู้ชาย คนที่6นี่นะ
ครับ
และมีครอบครัว แต่ตัวเองก็เจ้าชู้ และผิดศีลอีกหลายข้อ
อ๋อ
แถมมีหนี้สินมากมาย จึงทำให้ภรรยาชาตินั้นเครียด เลยฆ่าตัวตาย
อ๋อ
พอมาชาตินี้กรรมเจ้าชู้ก็เลยทำให้ตัวมาเป็นผู้หญิง และมีสามีที่ทำคล้ายๆกับที่ตัวทำในชาติอดีตนั่นแหละ จึงเป็นเหตุให้ฆ่าตัวตาย
ครับ
ตายแล้วไปอยู่ยมโลกจ้า
โอ้
กำลังโดนเจ้าหน้าที่ จับโยนขึ้นไปบนอากาศโยนขึ้นไป
โอ้
แล้วปล่อยให้ตกลงมา ตาย
โอ้
อย่าลืมว่าเจ้าหน้าที่แรงนะ
ครับ
ไม่ใช่โยนเบาๆมาเลยโยนที่นู่นหลังคาแหละ
โอ้ย
ตบลงมาตาย ทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกข์ทรมานมากจ้า
ครับ
คนที่7ของลูกแม่ใหญ่ โดนยิงตายเพราะกรรมในอดีตเคยเกิดเป็นโจร และเคยปล้นฆ่าเจ้าของทรัพย์ตาย
ครับ
กรรมนี้ตามมาทันก็เลยโดนเหมือนที่ตัวเองทำกับเขา ตายแล้วใจยังห่วงสมบัติอยู่
ครับ
คือออกไปยิงสู้เพราะว่าห่วงสมบัติประกอบไปด้วยโมหะและเศษกรรมสุรา
โอ้
จึงไปเกิดเป็นจิ้งจกเฝ้าอยู่ในบ้านหลายรอบแล้ว
โอ้
ยังอยู่ในบ้านนั่นแหละ
ครับ
ไปดูทีละตัวทีละตัว
โอ้ย
แล้วก็เอาข้าววางไว้แล้วก็ลองเรียกดู
โอ้
ตัวไหนลองมากินนั่นแหละ
อ๋อ
อันนี้ครูไม่ใหญ่พูดไปเรื่อยๆนะ
ครับ ครับ
เพราะตอนอยู่วัดปากน้ำกำลังฉันอยู่รูปเดียวเนี่ย
ครับ
มันมีอยู่ตัวมันชอบมานะ
อ๋อ
ก็เอาข้าวสุกวางให้
ครับ
มันก็มากินกินซะมันก็กลับไป
ครับ
พอเพลมาอีกละ
อ่า
ทุกวันไม่ได้เคยขาดสักวันนึง
โอ้
แปลกดีเหมือนกัน พอมาอยู่ที่นี่บางวันฉัน อยู่หน้ากุฏิยาย
ครับ
นกกินปลาไอ้ตัวเขียวๆอ่ะ
อ๋อ
เคยเห็นไหมนกกินปลา
ครับเคยเห็นครับ
ไม่รู้มันมาจากไหนก็ไม่รู้ มันบินมาเกาะข้างๆสำรับ
อ๋อ
ก็ถามมันว่าเอาเลือกเอาเลยเลือกเอา ยังก็รู้ภาษานะ
ครับ
เกาะขอบสำรับ เลือกเลย เอ๊ะนกกินปลาเชื่องนี่เหรอ
อ๋อ
แล้วใครเลี้ยงก็ไม่รู้ก็ไม่เคยเห็นไม่เลยรู้จักมันหรอก
ครับ
แปลกดีเหมือนกัน แต่ถ้าที่อาสมบัณฑิตเนี่ย
ครับ
มีวันนกเอี้ยงมาจากไหนก็ไม่รู้ มันก็มาเกาะ ให้อาหารมัน มันได้ยิน อุบาสกอุบาสิกาพูดเลย อนุโมทนาค่ะ
เอา
อนุโมทนาบุญ
ครับ
มันก็ร้องอนุโมทนาบุญอนุโมทนา เวลาเขาประชุมกลุ่มเล็กๆเนี่ยบินเกาะบินมาลงตรงกลางกลุ่มเลยนะ
ครับ
อนุโมทนาบุญอนุโมทนาบุญ ต่อมามีอีกตัวหนึ่งไม่รู้มาจากไหนนกเอี้ยงเหมือนกัน
ครับ
ตัวแรกหัวมีหงอนไอ้ตัวหลังนี่หัวไม่มีหงอน มันไม่รู้มาจากไหนไม่รู้ เห็นตัวนี้พูดมันเลยหัดพูดบ้าง
อ่า
โอ้โหเลยแย่งพูดภาษาคนกัน วันหนึ่งก็มีญาติโยมมา กราบหลวงพ่อแต่ไม่เห็นใคร ก็เขาก็คุยกันเองว่าเอ๊ะหลวงพ่อไม่อยู่มั้ง เสียงได้ยินมาจากบนขื่อบนหลังคา มาแล้วไปแล้วมาแล้วไปแล้ว เอ๊ะดีเหมือนกันเฮ้ ละตัวนี้สอนให้มันพูดมันไม่ค่อยพูดแต่มันจะพูดที่เราไม่ต้องสอน แปลกดีเหมือนกัน อาจากจิ้งจกเป็นนกแล้วเดี๋ยว คุณพ่อและลูกอีก13คน ที่มาประกอบอาชีพขายทองด้วยกัน ทุกคนเพราะ กรรมในอดีตก็เคยมีอาชีพเป็นช่างทองนะ
อ๋อ
คือทุกคนก็มีอาชีพเป็นช่างทองกัน
ครับ
ค้าทองกันมาหลายชาติทีนี้มีอยู่ชาติหนึ่ง ก็มาเกิดเจอกันอีก อยู่ในยุคว่างของพุทธศาสนา
ครับ
ในสมัยนั้นเขานับถือเทวรูป
อ๋อ
ก็ได้มีการหล่อ เทวรูปที่ เป็นสัญลักษณ์ของผู้มีความกตัญญู
ครับอ๋อ ครับ
ในยุคนั้น
ครับ
สัญลักษณ์ของผู้มีความกตัญญูก็หล่อขึ้นมา
ครับ
คุณพ่อก็จึงไปชวน พวกที่ มีอาชีพทำทองด้วยกัน ไปเอาทองมาบุเทวรูป
อ๋อ ครับ
ในยุคนั้น อันนี้สงส์นั้นก็เลยทำให้เกิดมาเจอกัน
อ๋อ
แล้วก็มามีอาชีพขายทองนี่แหละ
อ๋อ
แต่ว่าเหลืออีกคนหนึ่งพระน้องชาย ที่ขณะนี้ไปประจำอยู่ที่ศูนย์นิวเจอร์ซีย์ เพราะเคยบวช
อ๋อ
และอยู่กับหมู่คณะมานานหลายชาติแล้วจ้ะ
โอ้
มีอยู่ชาติหนึ่งนะเป็นคนเกเรเรื่องเป็นมาอย่างนี้
ครับ
อันนี้ฝันในฝันนะตั้งแต่เริ่มต้นมากระทั่งแบบนี้เนี่ยเป็นตุเป็นตะเรื่อยกันมา
ครับ ครับผม
มีอยู่ชาติหนึ่งเป็นคนเกเร แต่พอดีมีบุญได้เพื่อนเป็นกัลยาณมิตร
ครับ
ชวนมาฟังธรรม
อ๋อ
แล้วทำบุญกับหมู่คณะ
ครับ
เกิดศรัทธา เลิกเกเรออกบวช
อ๋อ
แล้วก็อธิษฐานเขาตามมาสร้างบารมีร่วมกัน
ครับ
ก็เลยได้ร่วมกันมาแล้วก็ อธิษฐานให้ได้มาทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้กับชาวโลก
ครับ โอ้
บุญที่เคยบวชก็เลย มาบวชด้วยกันอีกแล้วก็มาทำหน้าที่นี้แหละจ้ะ
ครับ
บุญอะไรจะไปถึง พ่อพี่ๆน้องๆก็ทุกบุญนั่นแหละจ้ะ แล้วก็อธิษฐานอุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ละโลกแล้วก็จะมีสภาพ ดีขึ้นกว่าเดิมจ้า